สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ปัญหานะครับหรือจะเป็นอุปสรรคก็ยังได้เหมือนกันนะครับ ก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับตั้งแต่การขับลาล่ามูฟนะครับตั้งแต่ การกดรับงานนะครับแล้วก็การเข้ารับสินค้าจนเสร็จสิ้นก็คือการส่งสินค้านะครับผมก็ได้ข้อมูลมาด้วยตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเนื้อหากันเลยนะครับก็จะเข้าตั้งแต่การกดรับงานนะครับสิ่งที่ผมเจอนะครับก็จะมีเรื่องคนขับนะครับต้องกดรับงานแย่งกันนะครับเหมือนกับว่างานเด้งขึ้นมานะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะได้นะครับคุณต้องกดกับคนอื่นคนที่อยู่อาจจะใกล้เคียงกับคุณนะครับหรืออาจจะมากกว่าคุณนะครับอันนี้เราต้องกดแย่งงานกันนะครับอันนี้เจอแน่นอนทุกคนเป็นเบื้องต้นของการที่คุณเข้ามาวิ่งงานนะครับไปข้อต่อไปเลยนะครับผมก็คือพื้นที่นะครับที่เรานะครับออกมาวิ่งงานนะครับ จะอยู่ในพื้นที่ที่แบบคนไม่ค่อยใช้บริการนะครับบางทีนะครับเหมือนกับตัวผมนะอยู่บางแก้วนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่างานจะเยอะ แต่เปล่าเลยนะครับผมต้องขยับรถนะครับจากบางแก้วนะ มาแถวรามสองเพื่อที่ขยับมาหาจุดงานเด้งอีกโอ้โหอันนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่า เราต้องหาหรือจับจุดด้วยตัวเรานะครับข้อต่อไปนะครับ คนที่เรียกใช้บริการนะครับมีน้อย แต่คนขับมีเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกคนน่าจะเห็นคนในกลุ่มหรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่เข้ามาศึกษาผม นะครับเขาถามเข้ามามือใหม่ครับเห็นไหมครับ มือใหม่ครับปรึกษาหน่อยครับพี่ผมควรทำยังไงนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามือใหม่นะครับส่วนคนใช้บริการนะครับไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นนะครับก็ยังมีให้ลูกค้านะครับลูกค้าหลักๆก็จะดูด้วยราคาด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับไม่มีเวลาดูเวลางานเด้งขึ้นมานะครับข้อเสียหลักๆเลยนะครับเวลางานเด้งปึ้งขึ้นมานะครับถ้าเรามัวนะครับไปดูรายละเอียดของงานนะครับว่าเฮ้ยอยู่รับตรงนี้ไปส่งตรงนี้มีโน้ตอะไรบ้างไม่ทันกินนะครับ เราก็ต้องนะครับงานเด้งขึ้นมาปุ๊บ นะครับกดรูดปึ๊ดนะครับแล้วไม่สามารถการันตีได้เลยว่าเราจะได้งานไหมเว้นแต่นะครับในพื้นที่ตรงที่เรากดงานไม่มีคนมาแย่งงานกับเรา นะครับอันนี้ก็คืออ่าปัญหานะครับที่จะเจอนะครับในช่วง กดรับงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเนื้อหาอันที่สองเลยนะครับ ก็คือเข้ารับสินค้านะครับ step ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับก็คือรอสินค้า นะครับ นานบางทีนะครับ โอ้โหไม่ได้ค่าเสียเวลานะครับ แต่ก็จะมีช่องว่างให้ทุกคนนะครับ ขอแต่โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าราคามัน มันมันดีนะครับ หรือราคามันไม่ดีนะครับ พูดไม่เป็นนะครับ เราก็จะไม่ได้ค่าเสียเวลา อันนี้ก็อยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นนะครับ ว่าจะมีเทคนิคในการขอค่าเสียเวลาของลูกค้าได้ไหม แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยได้กันนะครับ เกรงใจลูกค้านะครับ นานๆทีจะกดได้งานนะครับ แล้วก็นะครับ คนจ่ายของนะครับ ไม่ยกสินค้าให้เรานะครับ ไม่ยกสินค้าคือยังไงนะครับ พี่บางคนอาจจะสงสัยก็คือ มันก็จะมีบริการเสริมโดยคนขับนะครับ ก็คือบริการเสริมโดยให้คนขับนะครับ ช่วยยกนะครับ หรือยกสินค้าเอง แต่บางทีเราไปถึงหน้างานนะครับ ลูกค้านะครับ ให้เราเป็นคนยกนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่า เรามีบริการยกของไหม เพราะว่าเขาไม่ใช่คนขับนะครับ โดยหลักๆเขาจะมองว่าการที่ ลาล่ามูฟ นะครับขับขับเข้ามารับของ ลาล่ามูฟ ต้องเป็นคนจัดการเองนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้รับทราบนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็น เรื่องประเภท รถที่ลูกค้าเรียกนะครับ กับสินค้านะครับ ที่ลูกค้าจ่ายนะครับ ซึ่งมันไม่ตอบสนองกันก็คือลูกค้าเรียกรถเก๋งนะครับ แต่ของเป็นชิ้นใหญ่ต้องไปพวกรถ เอส ยู วี รถห้าประตูหรือแม้กระทั่งบางที ต้องเป็นรถกระบะด้วยซ้ำแต่ลูกค้านะครับ คิดว่านะครับ เรียกงานรถเก๋งรถกระบะนะครับ ก็สามารถรับงานได้อย่างนี้นะครับ เจอแน่นอนทุกคนแต่ผมอาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า รถผมเป็นรถกระบะ ผมรับงานรถเก๋งผมไปได้ผมก็ไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนนะครับ ที่ขับงานรถเก๋งแล้วกดงาน ที่ตรงประเภทรถ แต่บังเอิญของชิ้นใหญ่นะครับ ก็อาจจะทำให้ยกต้องยกเลิกงาน แล้วก็ต้องเสียเวลา นะครับ เสียประวัติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็เสียอารมณ์นะครับ แล้วก็ไปหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือข้อที่สามนะครับ เรื่องอขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งสินค้านะครับ สิ่งที่เราต้องเจอนะครับ ก็คือ ประเภทงานเลยนะครับ ผมจะเอาเนื้อหาที่เกิดในปัจจุบันนี้นะครับ ประเภทงานราคาประหยัดนะครับ แต่กำหนดเวลาส่งนะครับ จ่ายถูก แต่อยากได้ของไวนะครับ ทุกคนเจอแน่นอนนะครับ ผมก็เจอนะครับหลายๆคลิปที่ผมลงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการแจ้งลูกค้าก่อนเข้ารับนะครับ ทุกครั้งให้ทราบเงื่อนไข นะครับเจอแน่นอนนะครับเป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับเรียกราคาประหยัดนะครับแต่อยากได้ของไวนะครับถูกจ่ายถูก <laughs> แต่อยากได้ของไวนะครับแล้วก็ข้อต่อไปนะครับคนรับของนะครับก็เข้าอ่าเหมือนการเข้ารับนะครับคนรับของนะครับ อ่าให้เรานะครับเป็นคนยกของนะครับบางทีนะครับเราอ่าลูกค้านะครับคนเรียกนะครับคนละคนกันนะครับ คนรับ อ่าเขาไม่ทราบเงื่อนไขตรงนี้นะครับปัญหาที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือ <laughs> เราต้องยกของเจอแน่นอนนะครับไม่มีบริการเสริมแต่ให้เรายกของให้นะครับโอ้โหมันก็ส่งผลมาจากตั้งแต่ตอนรับแล้วนะครับจนมาถึงปลายทางก็คือตอนส่งนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คืออ่ารอคนโอนเงินนะครับในกรณีนี้นะครับจะเกิดเมื่อ เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับบางทีนะครับคนเรียกนะครับอีกคนนึงคนรับอีกคนนึงนะครับพอเราไปถึงหน้างานนะครับโอ้โหติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับติดต่อลูกค้าไม่ได้ไม่ใช่ว่าติดต่อปลายทางไม่ได้นะครับติดต่อคนที่จะโอนเงินไม่ได้นะครับบางทีโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับจากประสบการณ์นะครับลูกค้าจ่ายเงินสดนะครับซึ่งจะเป็นคนที่เรียก ใช้เรานั่นแหละ นะครับบอกว่าทิ้งเลขบัญชีไว้หรืออะไรว่าจบงานเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโอนให้นะฮะพอไปถึงหน้างานปุ๊บนะครับเราส่งของเสร็จนะครับเราจบงานไม่ได้บางครั้งนะครับต้องรอให้ลูกค้าโอนเงินถึงจะกดอ่าฉันยืนยันงานเสร็จแล้วนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับเกิดปัญหาก็คือจบงานเสร็จนะครับแล้วนะครับโทรถามลูกค้าให้โอนเงินให้ซึ่งบางทีนะครับลูกค้านะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณมีขั้นตอนอะไรบ้างอ่าบางทีปิดสายหรือประชุมหรืออะไรนะครับสิ่งที่เราต้อง ป้องกันไว้ก็คือก่อนถึงลูกค้าให้โทรอ่าให้โทรเขาโอนเงินเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับเหมือนเราจะได้ให้ลูกค้าเตรียมตัวนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับผมที่ผมเล่ามานะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์จากตัวผมนะครับที่เจอนะครับผมก็จะแบ่งตามหมวดที่ผมบอกไว้นะครับซึ่งมือใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับให้ทุกคนนะครับลองเตรียมตัวแล้วก็ลองนะครับเอาปัญหานะครับที่ผมเล่ามาเนี่ยอ่ะไปวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ย ปัญหาเนี่ยพวกเนี้ยถ้าเราวิ่งเราจะเกิดเนี่ยเราควรที่จะป้องกันก่อนที่จะมันเกิดยังไงนะครับลองเอาไปพิจารณาดูลองเอาไปเป็นข้อมูลไว้ศึกษานะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ทั้งคนขับเก่าและคนขับใหม่นะครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน